สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของสูตรเด่นบนระยะยาวนะคะ งวดที่แล้วแอดเล็งเลขเจ็ดไว้นะคะ มันไปเข้าเลขสองหลักร้อยเนาะ สูตรนี้แรกๆมันจะมาหลักหน่วยนะคะ พอหลังๆมันมาร้อยกับสิบนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูคำเตือนก่อนนะคะ แล้วค่อยไปดูวิธีการคำนวณนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel สูตรนี้เดินมาแล้ว สิบห้า งวดติดนะคะ แต่มันไม่ปักหลักหน่วยนะคะ มันเข้าทุกหลักนะคะ สูตรนี้ใช้หลักสิบกับหลักหน่วยบนนะคะ บวกกันใช้หน่วยบนคูณสองนะคะ สูตรแรกงวดแรกนะคะ เก้าบวกศูนย์ก็จะได้เก้าบวกอีกห้าก็เป็นสิบสี่บวกอีกหนึ่งก็เป็นสิบห้านะคะ เก้าสี่ห้าออก ห้าเก้าสามนะคะ เข้าที่หลักร้อยกับหลักสิบนะคะ งวดนี้เนาะ เอามาดูงวดที่สองนะคะ เห็นไหม มันตัวเล็กไปเนาะ เดี๋ยวแอดขยายให้นะคะ งวดที่สองนะคะ ใช้เก้าบวกหก เก้าบวกหกได้สิบห้าเนาะ สิบห้าก็ห้า ห้าบวกห้าได้ศูนย์ แล้วก็บวกอีกหนึ่งก็เป็นห้าศูนย์หนึ่งออกห้าศูนย์สี่นะคะ เข้าที่หลักร้อยกับหลักสิบนะคะ ออกห้าศูนย์สี่เนาะ ถูกเป็นงวดที่สองนะคะ เอามาดูงวดที่สามนะคะ งวดที่สาม หลักศูนย์ก็คือเลขศูนย์นะคะ หลักสิบก็คือเลขศูนย์ แล้วก็หลักหน่วยคูณสองก็คือเลขแปดเนาะ ศูนย์บวกแปดก็ได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสาม สิบสามบวกหนึ่งได้สิบสี่ แปดสามสี่ออกห้าศูนย์สาม เข้าหลักหน่วยแล้วนะคะ ถูกเป็นงวดที่สามนะคะ งวดนี้มาตัวเดียวเข้าหลักหน่วยเนาะ เอามาดูงวดที่สี่นะคะ ศูนย์บวกหกก็ได้หก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง หกหนึ่งสองออกสาม สามหก เข้าที่เลขหกหลักหน่วยนะคะงวดนี้ เอามาดูงวดที่ห้านะคะ สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกห้าได้ศูนย์ แล้วบวกอีกหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดนะคะ ก็ห้าศูนย์หนึ่งออกศูนย์สี่หนึ่งเข้าหลักร้อยกับหลักหน่วย แรกๆนะคะ เขาจะมาหลักสิบกับหลักหน่วย แล้วก็มีหลักร้อยบ้าง หลังๆจะเข้ากับหลักร้อยกับหลักสิบนะคะ เอามาดูงวดที่หก งวดที่หก สี่บวกสองได้หก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด บวกอีกหนึ่งเป็นสิบสอง หกหนึ่งสองออกแปดหกเจ็ด เข้าที่เลขหกหลักสิบนะคะ ถูกเป็นงวดที่หกเนาะ เอามาดูงวดที่เจ็ดนะคะ หกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกห้าได้ห้า สิบห้านะคะ ใช้แต่ตัวหลัง ห้าบวกหนึ่งได้หก ก็ ออกหกศูนย์หก เข้าที่เลขหกนะคะ หลักสิบกับหลักหน่วย หลักร้อยนี่เรายังไม่เอานะคะ เพราะว่ามันงวดช่วงหลังๆ เราค่อยมา ดูเนาะ เพราะว่าแรกๆเนี่ย ระหว่างถึงงวดที่สิบนะคะ มันจะเป็นสิบกับหน่วย อ่ะ มาดูงวดที่แปดนะคะ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด สองเจ็ดแปดออกหกหกสอง เข้าที่เลขสองหลักหน่วยนะคะ เอามาดูงวดที่เก้านะคะ หก บวกสี่ได้สิบ สิบบวกห้าได้สิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งก็เป็นสิบหกนะคะ ศูนย์ห้าหกออกหกหกห้าเนาะ เข้าหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็หลักร้อยด้วยนะคะ เพราะว่าหก เบิ้ลหน้าเนาะ เอามาดูงวดที่สิบนะคะ ใช้หลักสิบบวกกับ หลักหน่วยคูณสอง หกบวกศูนย์ได้ หก บวกอีกห้าก็เป็นสิบเอ็ด บวกอีกหนึ่งก็เป็นสิบสองนะคะ หกหนึ่งสองออกเก้าหกสอง เข้าหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ ถูกเป็นงวดที่สิบนะคะ เอามาดูงวดที่สิบเอ็ด ใช้หลักสิบ บวก หลักหน่วยคูณสอง สี่บวกแปดได้สิบสอง สองบวกห้า ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด ออกสองสองหนึ่ง เข้าที่หลัก โอ้ขออภัย แอดข้าม อันนี้นะคะใช้หก หลักสิบเนาะบวก สอง คูณสองก็ได้สี่นะคะ ก็จะได้ศูนย์ห้าหก ออกศูนย์สี่สี่ งวดนี้มาแล้วนะคะ เป็นหลักร้อย ถูกเป็นงวดที่สิบเอ็ดเนี่ยพอมา หนึ่งถึงสิบนะคะ เขาจะมาแค่สิบกับหน่วย พองวดที่สิบเอ็ดหลุดมาเป็นหลักร้อย แอดขอเปลี่ยนสีเนาะ เราจะได้เห็นชัดๆนะคะ เป็นสีส้มนะคะ ต่อไปงวดที่สองนะคะ ใช้หลักสิบก็คือเลขสี่บวกหน่วยคูณสองก็แปด สี่บวกแปดได้สิบสอง บวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด ออกสองสองหนึ่ง เนี่ยเริ่มเข้าหลักสิบ ร้อยสิบแล้วนะคะ เข้าที่เลขสองเนาะหลักสิบแล้วก็หลักร้อยเบิ้ลหน้านะคะ อ้าวมาดูงวดที่สิบสาม งวดที่สิบสามนะคะ สองบวกสอง อันนี้คูณสองนะคะ สองบวกสองได้สี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะคะ สี่เก้าศูนย์ออกแปดสี่สาม เข้าหลักสิบอีกนะคะ <coughs> ถูกเป็นงวดที่สิบสามนะคะ ชุดหลังนี่มาแต่ตัวหน้าเลยนะคะ มาดูงวดที่สิบสี่นะคะ งวดที่สิบสี่ ใช้หลักสิบ หน่วยคูณสอง สี่บวกหกได้ ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก ออกแปดหกสามนะคะ เข้าที่เลขหกหลักสิบนะคะ เอามาดูงวดที่สิบห้านะคะ งวดที่สิบห้า หกบวกหกได้สิบสอง สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด นี่ไงที่แอดบอกว่าแอดเล็งเลขเจ็ดไว้นะคะ เป็นหลักสิบ มันดันไม่มา มันมาหลักร้อยนะคะ คือเลขสองเนาะ ถูกเป็นงวดที่สิบห้านะคะ อืม ทีนี้มาดูงวดที่สิบหกนะคะ ใช้หลักสิบ หลักสิบบนก็คือเลขศูนย์ บวกหน่วยบนคูณสอง เก้า สอง สิบแปด ใช้แต่เลขตัวหลังนะคะ ก็ได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ <coughs> นี่นะคะ ถ้ามันจะมานะตัวเด่นนะ งวดนี้แอดว่าเลขสามนะคะ เด่น น่าจะเป็นเลขสามนะ ถ้ารองก็คือเลขสี่นะคะ <coughs> เดี๋ยวเราค่อยมาดูสูตรกันอีกทีนึงเนาะ เพราะว่ามันมีหลายสูตรนะคะ เด่นบน เสียดายแอดไปเล็งเลขเจ็ดหลักสิบนะคะ มันเข้าเลขศูนย์แต่ว่าแต้มเราหลุดเนาะ แอดให้เก้าศูนย์สามมันออกสองศูนย์เก้าเนาะ แต่ว่ามันมีตัวหนึ่งที่แอดจับคู่นะคะ เพราะว่ามันมีเลขสองโผล่มาด้วย ช่วงแรกๆเนาะ นี่ไงที่แอดจับให้นะคะ แต่แอดก็ไม่ได้สนใจนะคะ แอดขีดสามตัวนะ แอดให้มาสี่ชุด แต่แอดขีดขีดไปสามชุด เหลือเว้นสองศูนย์สองเก้านะคะ สูตรนี้เห็นไหม เดี๋ยวแอดจะย่อให้ดูนะคะ อันนี้ชนเก้ากับศูนย์เนาะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว เดี๋ยวแอดไปดูก่อนนะคะ ไปดูสูตรก่อนเนาะ เดี๋ยวแอดจะมาไล่ให้ดูนะคะ สูตรนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปจับแต้มเอาเนาะ แต้มงวดที่แล้วหลุดนะคะ เดี๋ยวแอดไปหาดูแต้มก่อนนะคะ อ่ะ ส่วนสูตรนี้นะ นี่นะคะ ใช้หลักสิบเลขศูนย์เนาะ แล้วก็หน่วยหน่วยบนคูณสองก็คือสิบแปดนะคะ เอาแต่ตัวหลังนะคะ เลขแปดเนาะ ก็จะได้แปดบวกห้าเป็นสิบสาม ก็เลขสามบวกหนึ่งก็เป็นสี่นะคะ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ แอดขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ส่วนคนที่กดติดตามแล้ว แอดก็ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ